บ่จักความสิว่าหยัง ไห้อย่างเดียว เอื้อยบ่จักความสิเว้า เอื้อยดีใจ
แบบรุ่นนี้มันก็ย่านลมย่านแล้ง แม่น เพราะว่าทุ่งนามันเปียว
เพราะว่ามื้อวานนี้นั่น เอื้อยจะบ่ได้อยู่
ลมบ่
มันลมฝนเปียกเบิดเลย เมื่อวานนี่นะ
โดย
บัดมื้อเช้านี่บัดบ่อนเฮือนไผแบบบ่ได้นึ่งข้าวเลยมื้อเช้านี่
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้ก็มาหาเอื้อยมอนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้า อันนี้ทางเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่ขี้ตม ไป เฮาก็สิเอาหมากหุ่งไปให้ทางเอื้อยเพิ่นก่อน เห็นว่าบ่มีหมากหุ่งกินว่าซั่นเนาะ แต่ก็บ่ได้เอามาหลายดอก เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะ มีพริกกระเทียม มะนาวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไป เข้าไปหาทางเอื้อยมอนเฮาก่อน โดยเพิ่นอยู่จั่งใดเด้ ทางสาวบุญตากะบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่กี้พุ่นแหละเนาะ มีเวลามื้อนี้ก็ได้โอกาสเข้ามาเยี่ยมยามทางเอื้อยเฮาเนาะ โดย <laughs> เป็นจั่งใดเด้ อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เอื้อยเฮาเนาะ โดย อ่ะ โอเค แม่พี่น้องเอ้ย ผู้ มามื้อใดกะสาวบุญตาบ่ได้สะออนหยังพี่น้อง ผู้ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พุ่นน่ะ กกอิหยังเด้ ยังเฮายังบ่ได้ถามเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ งามอีดีมื้อนี้เนาะ ผู้เพิ่นอยู่ผู้ โธ่ ปูนกกไม้ก็งามแท้เด้ อันนี้ โดย อ้าว เอื้อยมอน เฮ็ดหยัง
แคะปวกแคะเปียก
โอ้ เจ้าสบายดีเอื้อย
โดย สบายดี
สบายดี แคะปวก
โดย เพราะว่าปวกมันขึ้น
เบิ่ง เบิ่งหั่น ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ว่า
นั่นน่ะ
เบิ่งปวกตัวใหญ่แท้นี่
ตอนคือตอนแลงน่ะมันสิออกมา
ออกมาบ่ยามมื้อแลงน่ะ
โดย
เอาน้ำมันลีนบ่เอื้อย
เมื่อยแต่ใส่แล้ว เพราะว่าดินก็ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
มันก็ออกมา เพราะว่าทางในมันนี่
บ่ได้ยันว่าเอาอันดินแล้วเฮาก็มัดผ้าไว้นั่นแหละเอื้อย
เพราะว่าแคะปวกแล้วแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อไหน
เอื้อยเพิ่นก็เลยว่าให้สร้างใหม่ ก็เลยบ่มีเงิน
ไผให้สร้างเอื้อยนะ
เอื้อยผู้อยู่นี่แหละ
เพิ่นให้สร้างบ่อนเก่านี้
เพิ่นให้สร้างให้เฮ็ดให้เพิ่นนี่แหละ อยู่
โอ้
อยู่ของเพิ่น
ฉันบ่
แต่บัดนี้เอื้อยบ่มีเงินแบบก็เลยว่า เออ ถ้าว่ามีก็สร้างเป็นของตัวเองหน่อยก็อย่ามัน
เออ แม่นๆ เนาะเอื้อย
เออ เพิ่นว่าอยู่นี่มันก็ต้องเฮ็ด เพิ่นว่า
เออ อ่ะ น้องมีหมากหุ่งมาฝาก ว้าย บ่ต้องลูกน้องดอก หมากหุ่งซื่อๆ
มาตำกินนำกันเนาะ
เอื้อยสิตำสู่กินบ่
อยากบ่ สิเชื่ออยู่บ่ กินข้าวอิ่มเลย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
แกงหน่อไม้
ฉันพอแล้ว ฉันเนาะ หมากหุ่งมันก็ตกรอบแล้วบัด
ทำบอกกินข้าวใครเนาะ
แม่นอยู่เนาะ เอาไว้ตำมื้อใหม่ก็ได้เอื้อย
มาตอนเย็นตอนหยังเนาะ ตำกินแซ่บ
แม่นแม่น เฮามาตอนบ่ายแล้วเนาะ อยู่ดีมีแฮง
ก็บ่ดีแฮงปานใดแหละ
เป็นได้นะ
มันก็อุกมุกอุกใจแหละ
ยังอุกใจ
เลยมันก็นอนบ่หลับบ่ค่อยหลับเพราะว่าคิดได้
โอ้
หนึ่งมาก็เอื้อยผู้เพิ่นอยู่นำเพิ่นนี่ก็เพิ่นก็บอกว่าให้ พวกมันหยังมันกินมันนั่นแหละ
เห็นไหม
เพิ่นก็ให้เฮ็ดใหม่แต่ว่าบ่มีเงินเฮ็ด เพิ่นก็ถ้าว่าบ่มีผู้อยู่เพิ่นก็สิเฮ็ดของเพิ่นเนาะ
โอ้แต่ว่าเฮ็ดแล้วคือเอื้อยนี่บ่ได้อยู่แม่นบ่ค่ะเพิ่นเฮ็ดนี่
อันนี้ถ้าว่าเฮ็ดแต่เพิ่นเฮ็ดแต่บ่ได้อยู่
โทรศัพท์เพิ่นมีคนโทรเข้าแต่ว่ารับบ่ได้
เลย
โอ้ให้ทางสาวบุญมาเพิ่นจัดการให้ได้
บ่เห็นฮอดว่า ต้องเป็นเหตุการณ์อิหยังเนาะมันหลายแล้วมันเดินแล้วมันถึงแล้วมันตั้งแต่
มันเหลือได้เลย
ได้4-5 ปีแล้วเนาะ มันก็ได้
รับยาก
ตั้งแต่ราคาข้าวอันเงิน1,000 250,000
ได้ซื้อเท่าไรจักพันน่ะ
ซื้อนะซื้อ
โดย
3 ล้าน
ตะกี้ไหน ถือว่ารุ่นแพงๆแล้วแหละเนาะ
โดย
3 ล้านนี่ก็คือ 6,000 บาทบ่ตะกี้
เออเอาเงินบาทซื้อเอาเงินกีบ
แต่ว่าตะกี้เนาะ
โดย
โอ้250,000บ่แต่เงิน 250,000 ต่อพัน
แต่เงิน 250,000 1,000
โอ้หลายเติบได้เนาะ
ก็ได้เติบเนาะเพราะว่ามันก็ได้เดี๋ยวนี้มันก็บ่หลาย
แม่นแม่น แม่นแม่นเดี๋ยวนี้ก็บ่หลายเพราะเงินเฟ้อโดย
นั่งกินกันกันนั่งก็ได้
บ่เอ่ยอันว่ามีไผเข้ามาหาแน่ช่วงนี้
มื้อเช้านี่สาว
โดย
บัวคำ
เข้ามา
โดยแล้วก็สาวบัวคำเมื่อใดกะบ่าวเตียง ทอง
แล้วเตียงทองเข้ามา
โดยช่วงใหญ่เขามาแล้วก็เอื้อยดีใจหลาย
ดีใจแล้วเนาะ ดีใจหลายบ่เช้านี้
เอื้อยก็เว้าบ่ออกแล้วก็เอื้อยก็ไห้อย่างเดียวเอื้อยเว้าบ่ออก
ดีใจเห็นช่องใหญ่เข้ามา
เลย
แต่กี้เห็นแต่น้ำถอกน้ำทางเห็นแต่น้ำเพื่อนเพิ่นเนาะ
เลยเพราะว่าได้แต่เบิ่งเพิ่นซื่อๆเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ขี่รถมาแล้วเพิ่นก็เอิ้นหานึกว่าเพิ่นมาแบบ
กลายไปกลายมา เพิ่นเอารถยังมาเลย
รถใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
มาฮอดพี่บ่
มาฮอดประตูเลย
เปิดตุ
เพิ่นมาเอื้อยก็มัวแต่ต้มหน่อไม้ว่าสิแกงหน่อไม้
โอ
เพิ่นมาก็
้ โดย
เพิ่นก็ฮ้องหาก็เออเพิ่นมาย่านว่าเพิ่นมาหันมานี่หั้นนะ
มีเวียกเนาะ
ย่านว่ามีเวียกมาเอื้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาแบบถ่ายทำเนาะ
โดย
ก็ดีใจเห็นเพิ่นมาก็เอื้อยก็ดีใจ
อยากมาหยังกะยาดีใจไว้ก่อน
โดย เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยมาจักเทื่อแถวนี้นะเพราะว่าเพิ่นมาก็ดีใจแล้วก็
แม่นแม่น โดย แต่ก่อนเพิ่นก็บ่เคยเข้ามา
เพิ่นก็มา มอบเงินให้แน่
โอ้มีเงินมาให้บ่
โดยมีผู้ใหญ่ใจดีว่าเพิ่นอยู่ประเทศนอกเพิ่นฝากเงินมา
โดย
เอื้อยก็ดีใจโอ้ยตื่นเต้น
ดีใจนำเอื้อยเด้อซะเด้อ โดยบ่ตีแล้วเนาะ
โดยเพราะว่ามันก็ถึกช่วงที่ว่า เอื้อยบ่อนอยู่นี่เพิ่นก็อยากให้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เพิ่นเนาะบ่อนเฮาอยู่ถ้าเฮาบ่อยู่เพิ่นก็สิเฮ็ดเองเพิ่น
โดย
บัดนี้ ถ้าว่าเฮาอยู่แล้วเพิ่นให้เฮ็ดให้เพิ่น
แล้วบัดนี้มีพอสิได้เฮ็ดได้บ่ซะว่าเดินก็บ่มี
มันก็คำว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นก็คันมันมีก็เฮ็ดของตัวเองเนาะน้อยน้อยก็อย่ามัน
โดย
เพราะว่ามันเป็นของตัวเอง
ดินดอนนั่นเด้ซะเอื้อย
เพราะว่ามันพ่อก็
ที่ทาง
ที่กับพุ่นละหน้าตัวเองพุ่นละ
สิไปเฮ็ดอยู่นาบ่
เลยเพราะว่ามันบ่มีเด้
โดยเฮ็ดอยู่นาเจ้าของก็ได้อยู่เนาะมันก็บ่ได้ไกลปานใด
มันก็น้อยก็หอมก็ยามันเนาะมันก็อยู่หั่นแหละนาตัวเองพ่อแม่แบ่งให้ดำ2-3ไร่ก็เฮ็ดหั่นแหละมันบ่มีได้จ้ะ
ดีใจนำเด้อจ้ะเนาะทางบ่เตียงก็เอาเงินมามอบให้หลายบ่เอ้ย
7,000
อืม
เอ้ย
ฮ้องไห้เลยแหละเนาะ
โอ้ฮ้องไห้อย่างเดียวเลยบ่จักความสิเว้าเลยบ่จักความสิว่า แบบหัวใจแบบเต้นตึกๆเลยนะแบบเว้าบ่ออกเลย
โดย
แบบเอื้อยอิ่มเลยแกงไม้ก็บ่อยาก
เดี๋ยวเก่งอยู่บ่
ก็แกงก็กินก็แบบมันดีใจเนาะก็แบบว่าอิ่มแบบ
อิ่ม อิ่มคำที่ว่าเฮาเห็นผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเฮาเนาะ
โดยเพราะว่าเห็นช่องใหญ่เพิ่นเข้ามาหาเนาะ
โดย
ก็ดีใจหลาย บ่จักความสิเว้าเลย
แม่นๆเฮาก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นก็ถือว่ามีหลายคนได้เข้ามามื้อนี้เนาะ
สองคนก็
กับสามทั้งน้องนี่บ่โอ้
น้องมันก็เงียบงอยล้นแล้วเนาะมาหากันก็มันโดนแล้ว
คือน้องก็เห็นตั้งแต่เอื้อยลงทำบุญพ่อกันพู้นเนาะ
โดย หลังจากนั้นก็บ่เห็นกัน
แม่นคิดฮอดกันอยู่เนาะ
คิดฮอด
สาวบุญตาก็คิดฮอดเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เพิ่นก็มีเวียกไป
แม่นแม่นทางเฮาก็มีเวียกทางเพิ่นก็แม่นอยู่เอื้อยเพิ่นก็เนาะบ่ได้เห็นให้เห็นหน้าก็แบบ
โดย
ก็คือสิรอหั่นแหละเฮ็ดได้ได้ซะ
ก็รอ
ดีใจนำเอื้อยมอนเพิ่นเนาะเก็บเงินไว้เนาะเอื้อยเนาะพอได้ซื้อไม้ซื้อตอกไว้เนาะ
โดย
บัดนี้คือสิตัดสินใจแล้วถ้ามีเงินก็เฮ็ดเฮือนของตัวเอง
โดยน้อยก็ยา
น้อยก็อย่าเนาะ
โดยขอว่าเป็นของตัวเอง
สู้ๆได้อเสือเอ้ยเด้อ
โดย
เพราะว่าคือแต่กี้เอ้ยมอนเพิ่นว่าอยากได้ห้องน้ำแต่ว่ามาคิดเบิ่งทบทวนแล้วมันบ่แม่นดินเอ้ยเพิ่นเนาะ
โดยเพราะว่ามีแต่ห้องน้ำกับมันบ่มีบ่อนปลุกก็
แม่นแม่นแม่น
มันก็ปลุกบ่อนเพิ่นก็
ปลุกบ่อนเพิ่นให้ออกคือเก่า
ให้ออกคือเก่า โดย
ว่าเฮาไปมีเฮือนเฮาแล้วย้ายบ่ได้ห้องน้ำแม่นบ่ล่ะ
โดย
ทางน้องก็
เอ้ยก็นอนคือ บางทีเอ้ยก็ให้คนเดียว ว่าบ่มีไผรู้จักเนาะคือว่าอยู่คนเดียว
แม่น โดยโดย
คือว่า บ่าวเตียงเพิ่นมาถามกินนี่ก็ ว่า อยู่คนเดียวแบบว่าทุกข์ยากแต่หล้นแล้วก็แต่บ่กล้าไปบอกเพิ่นไปให้เพิ่นมาถ่ายทำ
แม่นแม่น
บ่กล้า เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังคือบ่บอกโลดเพิ่นก็บอกที่
แต่ถ้าบ่บอกก็บ่ฮู้เนาะปกติเพิ่นแม่นบ่ดำ
แม่น
ก็ถ่ายโลดก็บ่แม่นว่าสิได้เนาะคือทางน้องๆถ่ายทอดสดเขาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะ
โดย
เป็นได้แค่สะพานบุญแม่นบ่ล่ะทางน้องหั้นนะ แต่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอ็นดูเมตตาทางน้องก็ทางน้องก็ดีใจนำเนาะเอ้ยเด้อ
โดยเพิ่นก็ว่าเออผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่ถ้าว่าอยากได้หยังเอื้อยเป็นหลักที่ว่าอยากได้
แล้วเอื้อยบอกเพิ่นว่าจังได
ก็เลยบอกว่าอยากได้เฮือนอยากได้บ่อนอยู่บ่อนเซา บ่อนอยู่บ่อนนอน
โดยโดย
ถ้าว่าเป็นรถเป็นร่างก็เอื้อยก็ยังบ่พาเอาดอกเพราะว่าย่างเอาก็ได้
แม่นแม่นแม่น
เอื้อยก็อยากได้บ่อนอยู่บ่อนเซาหลายกว่า
มันก็จำเป็นอยู่แต่ว่าเฮา บ่อนที่พักอาศัยเนาะมันจะเน้น
เพราะว่ามันก็อยู่บ่อนเพิ่นก็มันสิเฮ็ดหยังก็บ่สะดวกเนาะคือว่าเอื้อยก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ต้นตอก
แม่น โดย
มันก็หกที่บ่อนเพิ่นเนาะ
เอาไปไว้เฮือนน้องซะซะ
ไปเฮือนน้องก็คือเก่าแล้วเอื้อยสิไปจอบเบิ่งเรื่อยเอื้อยน้องก็สิรำคาญดิ
บ่มีปัญหาเลย อย่าลืมนับต้นก็แล้วกัน
<laughs>
หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยไผก็อยากมีเฮือนมีซานเป็นของตัวเองเนาะเอ้ยเนาะบ่ติเอื้อยดอก
ว่าเตียงเพิ่นก็ถามว่าเอ้ยอยากได้ส่ำนี้ก็น้อยกว่านี้ก็ดีใจ
โดย แบบเป็นสองอันแบบนี้ก็ได้บ่แบบเก่าดิหรือว่าอยากได้เป็นปูนบ่
แบบเป็นปูน เพราะว่ามันสนิทแน่
เฮ็ดโมเดิร์นแล้วก็ทรงโมเดิร์นเลยเนาะ
โดย
โดย
น้ำเปียก
เดี๋ยวทางเอื้อย
หากันหนึ่งบอลที่เอ็นชาวบัวคำเพิ่นมานี่
โอ
เพิ่นซอ้ย
โดย
มันเปียก
คือถ้ามันแห้งมันหยังบ่ได้เนาะพอเอื้อยใช้ฟืนได้เนาะ
พื้นในทานแน่เพราะว่าทานกะ ขอน้ำมูแต่ลนแหละประหยัดใช้ยันเบิด
โอ้ประหยัดบ่
โดย
มันเบิดก็ไปเอาก็ได้เด้อเฮือนน้องก็มีอยู่
<laughs>
<laughs> ซื้อไว้แต่ดนแล้วพี่น้องนี่ก็ว่า คือว่าได้เนอทางเอื้อยก็ซื้อไว้เงินทองอะไรเนาะ สอบหนึ่งก็
โดย 25บ่
25บ่
25
แม่นอยู่ มีแต่ไปหักพื้นหักหยังมาไว้นำเนาะ
พักพื้นกะช่วงนี้มันเป็นฝนตกมันกะเปียก
เปียก แม่นแม่นเอื้อย
ต้องรอมันแดดก่อน
ดีใจได้อซะเด้อทางช่องเบาเตียงทองเพิ่นได้เข้ามาหาเอื้อยมอนเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย ดีดีเอื้อยเอ้ย บ่ได้คิดได้ฝันบ่ทางบ่เพิ่นสิได้มาหาเจ้า
บ่ได้คิดได้ผันเลย
นะมันสิมา
แบบ มีแต่คิดว่าเอ้ยอยากให้เพิ่นมาหา
เพิ่นก็บ่เคยมาแต่ว่าบัดมาทาง เงินรถเนาะแฮ่งดีใจได้อเนาะเอ้ยมอน
โดย มาทางเงินเลยนั่นแหละเอื้อยจังบ่จักความสิเว้าแล้วมีแต่ให้อย่างเดียวเอื้อยกับเพิ่นก็เลยว่าเออบ่ทายหลายมีแต่ให้ไปหลายแหละบ่ทายหลายแฮ่งให้หลายหั้นนะ
แม่น บ่เตียงจนบ่กล้าถ่ายลาย
เอื้อยแบบตื่นเต้น โดยบ่เตียงก็แบบบ่กล้าสิมองหน้าเลย
บ่เตียงสิฮ้องไห้นำหั่นติ
โอ้ย
<laughs> เนาะ
เอื้อยก็ดีใจเนาะมาก็แบบว่าแบบมีเงินมาพร้อมหั้นนะเออโอ้ดีใจเอื้อยก็บ่เคยเห็นแบบนี้หั้นนะ
โดย แม่นแม่น แม่นแม่นเก็บไว้ซื้อ เสาบ่เอ่ยสิเอาเสาบ่ก่อนกันว่า
เออมันพออีหยังเอื้อยก็เอาแต่นั้นก่อนแหละ
แบบ บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดทีเดียวมันบ่ได้เนาะเพราะว่าแล้วแต่
โดย
งบเพิ่นเข้ามาถ้าทางบ่เตียงช่วยแฮ่งดีแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดยเพราะว่าเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันกะบาสิพอจั่งซื้อบาทเดียวเพราะว่าเราซื้อไว้ก็ย้านว่าหญ้าหุ้มหญ้าหยังเบิดบ่ซื้อไว้มันย้าน
แม่นแม่นหลายๆแม่นหลายๆคู่หลายคนช่วยเนาะผู้เล็กผู้น้อยแหน่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย โดย
โดยดีใจนำเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าถ้านั่นก็หน้าแล้งบ่เพิ่นแล้วจะได้เฮ็ดเพราะว่าตอนนี้เพิ่นดำไร่ดำนาได้แม่นบ่
เพราะว่า ช่วงนี้มันก็เพิ่นดำนาแล้วเพราะว่าสิเอาดินมาหยังมาเถาะก็มันก็ ค่าข้าว
แม่นแม่นเราต้องปรับดินอีกเด้เนาะ
โดย
ยังถือว่า เก็บเงินไว้ก่อนถ้าผู้ใดให้ก็เนาะ
โดย
ซื้อทีเล็กทีน้อยนะเพราะว่าไม้นี่ก็ซื้อในห้างเอาเอ้ยเนาะ
โดย ถ้าเรื่องซื้อเรื่องไปซื้อเอื้อยก็สิยากอีกบ่มีรถบ่มีด่างบ่มีหยังหั้นนะ
บ่เป็นหยังบอกน้องก็ได้ถ้าหน้าแล้งได้ถ้าหน้าฝนรถน้องเข้าบ่ได้
แม่นมันเปื้อนเนาะ
แม่นแม่นมีหยังก็ปรึกษากันเว้ากันได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ก็เฮาก็บ่แม่นคนบ้านอื่นบ้านไกลบ้านเดียวกันเนาะ
บ่าวเตียงเพิ่นก็ว่าสิได้เพิ่นก็ว่าเห็นอยู่ว่าแต่ว่าบ่เคยมาจักเทื่อก็บ่ฮู้บ่ได้ถามบ่ได้หยังบ่ฮู้เนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นก็บ่จักเฮาก็แบบ
เห็นอยู่นำเอื้อยนำน้องแหละคิดว่าเฮือนหลังเดียวกันสิเด้เนาะ
คิดว่าอยู่นำพ่อนำแม่ได้เป็นเฮือนอยู่นำพ่อนำแม่เลยแบบนี้นะ
แต่น้องเองก็เข้าใจว่าเอื้อยนี่เป็นเฮือนหลังในเป็นของเอื้อยได
เฮือนหลังในก็แต่ของพ่อของแม่เพิ่นก็ม้างมาเป็นอันนี้พ่อแม่ก็อยู่นี่
ว่าตอนปัจจุบันนี่คือเป็นเฮือนป้าแล้วเนาะหลังในนี่เนาะ
กับผัวเพิ่นแล้วเพิ่นสร้างกับผัวเพิ่น
แต่แรกเฮือนหลังนี้สิอยู่ในเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
บัดดินตอนนั้นนั่นป้าได้เนาะ
ป้าไร่บัดมานี่ก็ป้าไร่อีกผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้เพิ่นเอา
โอ้ลาวบ่เลี้ยง
แม่นเพราะว่าแต่กี้ก็อยู่นำพ่อนำแม่เนาะเพราะว่าพ่อแม่เสียไปแล้วก็อยู่นำเอื้อยผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แหละ
โดย
อยู่พ่อนี่ก็อยู่ไปก็เพิ่นก็ให้ออกไปเป็นเฮือนตัวเองบัดบ่มีบัดนี้ถ้าว่าบ่อยากออกเป็นเฮือนตัวเองก็เพิ่นบ่ให้เฮ็ดสร้างของเพิ่นนี้
โดยโดย
ถ้าว่าบ่มีเอื้อยอยู่นี่เพิ่นก็สิสร้างเองเพิ่นบัดนี้เอื้อยบัดบ่มีสิสร้างจักสิเอาไส
โดย
ถ้าว่ามีก็เฮ็ดของตัวเองน้อยก็อย่ามัน
แม่นแม่นแม่น
ถ้าว่าสร้างให้เพิ่นก็เป็นของเพิ่นคือเก่า
ถ้าสร้างบ่อนนี่เนาะ
โดย
แต่จะเป็นของน้ำพี่น้อยบ่อนนั่นก็สิเป็นของเอื้อยคือเก่าแต่ว่าทางไอ้มอนก็เพิ่นมีดินแต่ว่าให้นาเนาะเพิ่นปันได้แต่นาเนาะเอื้อยเนาะ
สามไร่มันมีเดินมีหยังมีแต่หน้าทางออกก็พอลุมแต่รถ
เอ้า
แต่หันก็ยังเอื้อยน้องก็ยังบ่อยากให้เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็ตายไปแล้วเนาะก็เอื้อยน้องเพิ่นก็ยังว่าพ่อแม่บ่ได้แบ่งทางให้ออกแต่ว่า
เอ้า
ตันเลยแล้วก็ขอนำเอื้อยนำน้อง
โอ้ยมันบ่ได้เด้อเอ้ยบ่มีทางออกนี่
อู้เอื้อยลำบากหลายผิดกันกับเอื้อยกับน้องตอนนั้นก็เขาอยากไล่เขาอยากกวมทางออก
โดย แบบพ่อแม่เฮาบ่ได้แบ่งแต่เพิ่นทันได้เสียชีวิตแม่นบ่
เพิ่นแบ่งแล้วค่ะแต่ว่าพอดีลมรถเพิ่นแบ่งให้ก็ทุกคนต้องมีทางออกทุกคนค่ะแต่ว่าพอพ่อแม่เสียแล้วบัดเอื้อยว่าพ่อแม่บ่ได้เอาให้เพราะว่าเนาะอันเอื้อยนี่ก็บ่ได้อยู่ตอนเพิ่นแบ่งให้แบ่งนาน
โดยบ่ได้พังรักไว้บ่
บ่ได้พังรัก
คิดว่าสิง่ายเนาะเราพี่น้องกัน
คิดว่าสิง่าย
เข้าใจอยู่เอ้ยเนาะ
โดย
นี่แหละเพิ่นว่าเนาะถ้าเฮามี <laughs> มูลมังไว้ก็
ตอนที่ว่าเว้าทางออกหน้าก็โอ้ยเอื้อยให้จนสองมื้อสามมื้อ
แต่ตอนนี้มีทางออกแล้วบ่
ก็ปรึกษานำเอื้อยน้องหลายคนแล้วก็เพิ่นก็แบ่งให้พอดีลงรถบัด
คันว่าจะว่าเข้าได้ออกบ่ได้แม่นบ่
เพราะมันอวยบ่ได้
สวนทางกันบ่ได้
ต้องอันนั้น ต้องออกไป แล้วก็ตุ๊ดให้ผู้หนึ่งออกก่อน
โดย โดย เห็นใจไว้เนาะ ถ้าเป็นไปได้นี่เนาะ มีเงินมีทองซื้อติดถนนใหญ่บ้านเฮาก็ยังดีเนาะ
โดย
ไฮ่นาก็เป็นไฮ่นาไปซะ สามไฮ่กันเนาะ
มันแบบว่านี่เป็นไฮ่นาแบบว่ามันโกนได้นี่นะ มันทับลงแฮง
มันอยู่เลิกบ่
เลิก เพราะว่าเฮา
เป็นไฮ่นาแบบขั้นบันไดบ่
ไฮ่นาขั้นบันไดแต่ก่อนนะ แล้วพอดีมันแบบเพิ่นไถให้มันเป็นไฮ่สองไฮ่สามไฮ่ แต่ก่อนมันก็เป็นขั้นบันได
โดย โดย ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเอ้ยเนาะ พี่น้องกัน โดย ค่อยเว้าค่อยจากัน กะจังใดเพิ่นก็แบ่งให้เอื้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้ โดย เฮาก็ดีใจ เพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้เด้อเอื้อย ที่มีสิทางแบบบ่มีทางออกเนาะ
นั่นแหละ แล้วเอื้อยยังว่ามันเป็นไปบ่ได้ พ่อแม่ต้องแบ่งทางทุกคน แม่น บ่แม่นนาซื้อเนาะ นาพ่อนาแม่แบ่งให้อะนะ
คันซื้อยังว่าเฮาซื้อก่อนแล้วเขามาซื้อทีหลังแล้วเขาอัดทางเนาะ ก็บ่ผิด ตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
โดย
อันนี้พ่อแม่จงไว้ให้แล้ว
อันนี้ โอ้ย เอื้อยก็ไห้ คือน้องบ่ไห้
โดย แต่พ่อแม่เพิ่นคือสิเห็นอยู่ดอกเนาะ เบิ่งอยู่ดอก เพิ่นก็ได้ น่าเห็นใจเอื้อยเฮาได้พี่น้องเลยเนาะ เป็นไปได้ก็มีแต่ว่าสู้ๆ ขอให้เอื้อย
สู้อยู่นี่ <laughs> สู้จนว่าสิบ่มีทางออกเอื้อยก็
สู้มาหลายปีเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
บ่เป็นหยัง ทางน้องก็เป็นกำลังใจให้เนาะ คือทางบ่าวเตียงเพิ่นก็เห็นแล้วเนาะ เอื้อยได้เล่าสู่เพิ่นฟังเบิดละบ่
เล่าสู่เพิ่นฟังเบิดแล้ว
โดย โดย
แต่เพิ่นก็บ่ได้ถามหยังหลายเนาะ เพิ่นก็เห็นแบบเอื้อยไห้เอื้อยหยัง เพิ่นก็บ่ได้ถามหลาย
โดย โดย เข้าใจเนาะ เพิ่นก็เนาะ
โดย
เพราะว่าเว้าไปหลายบ่าวเตียงแล้วเราสิไห้นำเราก็ได้
<laughs>
ถ้าน้องเห็น
จักความดีใจ จักความอิหยังมาพอดีผสมกันเลยนะ จักไห้จักอิหยังดีใจว่า
บ่ว่าแต่บ่าวเตียงและ ถ้าน้องมาเห็นน้องก็ไห้นำเอื้อยคือกันเอ้ย เพราะว่าคนเฮาปลื้มแน่ แล้วก็คิดใส่ความทุกข์กับความดีใจเนาะ มาสมทบกันเลยเนาะเอ้ยเนาะ
คิดว่าทุกข์ยาก
แม่น
ก็มาล้นแล้ว เพราะว่า แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่มายื่นเงินมาให้
โดย
โอ้ ดีใจหลายก็ เอื้อยก็แบบคิดใส่ความทุกข์
โดย โดย
แล้วก็ความดีใจใส่กันเลย เอื้อยก็บ่มีว่าสิหยุดไห้ หยุดบ่ได้ มันไห้อย่างเดียว น้ำตาไหลออกมา
บ่ต้องกั้นดอกเอ้ย เพราะว่าเฮาดีใจก็ไห้ เสียใจก็ไห้เนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา กั้นไว้มันก็บ่อยู่แม่นบ่ล่ะ
โดย
น้ำตาแห่งความดีใจ ปลื้มใจเนาะ
ปลื้มใจ
บ่เว้าหยังหลายเด้อสะเอื้อยเด้อ โดย มีแต่เป็นกำลังใจให้เอื้อยมอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ทางน้องก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเนาะ
โดย
จ้า เอาสำบายดีเด้อเอื้อยเด้อ เจ้า อยู่ดีมีแฮง ອ່ະ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเอื้อยมอญเพิ่นเล่ามานี่ก็คือว่าเฮือนหลังนี้ก็ปวกกินแล้ว แต่มันก็เປັนเฮือนพี่สาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือถ้าว่าเพิ่นก็อยากให้ປຸກໃໝ່ໃຫ້ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າຖ້າເອື້ອຍມອນວ່າ ຖ້າມີເງິນມີທອງ ທາງເອື້ອຍກໍຢາກເຮັດເຮືອນເປັນຂອງຕົວເອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເຫັນໃຈເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍບໍ່ຕິເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ຢູ່ມາດົນແລ້ວ ກໍເປັນເຮືອນມູນເຮືອນມັງຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ອ້າວ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງເອື້ອຍມອນເພິ່ນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ຜູ້ອັນນັ້ນຄົວເພິ່ນກໍເພິ່ນເວົ້າວ່າມື້ເຊົ້າປຽກເບິດວ່າຊັ້ນ ຝົນມັນພະເນາະ. ຖ້າຜ້າຢາງນີ້ກໍອັນນັ້ນໄດ້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າຜ້າຢາງມັນຜຸມັນພັງກໍປຽກເບິດຄືເກົ່າເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂດຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເອື້ອຍມອນເພິ່ນ. ຖ້າທ່ານໃດຢາກຈະຊ່ອຍເຫຼືອທາງເອື້ອຍມອນເນາະ ຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຈະໄດ້ເກັບເງິນໄວ້ ຖ້າເກີດວ່ານັ້ນກະເພິ່ນໄປປຸກຢູ່ທົ່ງນາເພິ່ນ ເພິ່ນວ່ານ້ອຍກໍຕາມເນາະ ຂໍແຕ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົາວ່າຊັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດສາວບຸນຕາກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກໆທ່ານເດີເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບສາວບຸນຕາ ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ມີ. ສາວບຸນຕາກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.